เองเลย เชื่ออยู่บ่ ขับได้อยู่บ่
ເຮົາຂັບມາປີໜຶ່ງແລ້ວໄດ໋
บ่ แล
ເຮົາເລີ່ມຂັບອອກເຫດເອງຕັ້ງແຕ່ໄດ້ລົດຄັນດຳຄັນນັ້ນ
อ๋อ ของแท้เก่งดีพี่น้องเนาะ บ่เตียงตั้งชื่อให้ทีมงานข้าวเปียกคุย
ไปเฮ็ดเท่าใดก็ถิ่มข้าวเปียก
โอ้ย กำลังสิกินข้าวเปียกอยู่ กำลังสิกินเฟอบางเทื่อพี่น้องเอ้ย โทรกริ๊กมาไปเลยนะ ถิ่มเลย 7 โมงปลายแล้วบ่
7 โมง
นับเบิ่งดู
เท่าใด น้องเองตางหน้าทางหน่วยงานกู้ภัยพรหมเทพ มูลนิธิพรหมเทพสะหวันนะเขต ขอขอบใจมาทางแม่แอผู้ที่อุปถัมภ์ช่วยเหลือทางกู้ภัยของพวกเฮา ขอบใจแม่แอหลายๆ เด้อ ขอให้แม่แอสุขภาพแข็งแฮง ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ ประสบผลสำเร็จในหน้าที่เวียกงาน ขอให้แม่แอมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแฮง อยู่นำลูกนำหลานไปโดนๆ ขอบใจหลาย
สาธุ อ้าว พี่น้องเอ้ยเนาะ ค่ำมืดตื่นตา เฮาก็ลงมาทางพี้เด้อ เข้ามาทางในเมืองพี้ พี่น้องเอ้ย บาดทีนี้เนาะ พอดีบ่าวเตียงได้รับภารกิจเนาะ จากแม่แอ อินทประดิษฐ์ เพิ่นฝากเงินมาให้ 100 ดอลเด้อ ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เนาะ เอา กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย เอ้า แม่อันน่ะ อินทประดิษฐ์เพิ่นฝากเงินมาให้พี่น้องเอ้ย 100 ดอล เอาไปสมทบให้กู้ภัยว่าซั่น พรหมเทพแน่ เพิ่นอยากสมทบซื้อโลง พี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยว อยากซื้อโลงหรือว่าไว้เฮ็ดโลงให้กับคนทุกข์ยากหั้นแหละ ทางอ้ายโยดเพิ่น หน่วยทีมงานกู้ภัยพรหมเทพ ที่เฮาอันน่ะ ซื้อรถซื้อรางให้แหละพี่น้องเนาะ แต่วันนี้บ่าวเตียงกำลังสิมุ่งหน้าไปหาเพิ่น แต่ว่าแวบๆ แวบๆ พี่น้องเอ้ย เห็นป้ายพรหมเทพเนาะ เพิ่นมาเฮ็ดหยังอยู่นี่อันนี้ แวบๆ แวบๆ พี่น้องเอ้ย ป้ายนี่ก็แม่นดีเด้อ มูลนิธิพรหมเทพเนาะ แต่ว่าไปไสบาด บ่เห็นเด้พี่น้องเอ้ย คือบ่เห็นเพิ่น กู้ภัยพรหมเทพพี่น้องเนาะ ลักหนีก่อน เจ้าของบุอยู่
เขาอยู่ไหน
ฮะ มาอยู่ยังนี่น้อง
มาตั้งจุด
ฮะ
รถมันหลายอยู่นี่เลยไอโยนให้มาตั้งจุดเลย
โอ้สบายดี มาตั้ง สแตนบาย
แม่มาตั้ง standby ตั้งใส่ปีใหม่เนี่ย
โอ
น่าจะมาอยู่ประจำเลย
้ บ่
แม่น
อยู่นี่ประจำเลยบ่นี่นะ
แม่นอยู่ในนี่
อ๋อเจ้าขึ้นแน่นอนแต่อยู่หน้าห้องการเลยบ่
ไปขอเพิ่นเนี่ยขอเพิ่นแล้วเพิ่นให้อยู่ในนี่อยู่กับปกสปกสเพิ่นสิมา8
อ๋อ
โมงแลง
อยู่กับตำรวจเลย <laughs> สบายดี โธ่คือรอคือสิแถวบ้านนี่เนาะ มันแนวฮ้อนแดดบ่ค่ำแล้วก็ได้
บ่แล้ว
ฮะ
รถแรงก่อน
โอ้ คือหน่วยเก็บกู้ระเบิดจังได๋แท้ ฮะ
ลงมาสวรรค์
นี่แหละไอ้ผ่านมานี่แหละก็เลยว่าเอ้าว่า คือว่า คุ้นๆหน้าป้ายนี่ว่า ไอ้ผ่านมารอบนึงได้เห็นยืนสบลาบอยู่นี่เนี่ย ไผได้ขับรถสมมุติว่าเกิดเหตุ
เขาค่ะ
น้องขับเลย
แม่เนาะ
บ่แน่นอนแถวว่า พี่น้องเอ้ย ขับรถเลยเนาะ ขับเองเลย
แม่
เชื่ออยู่บ่ขับได้อยู่บ่
เขาขับมาปีหนึ่งแล้วนะ
บ่ แล
เขาเริ่ม้ขับออกเหตุเองตั้งแต่ได้รถคันดำคันนั้น
ว อ๋อของเท่เก่งนี่พี่น้องเนาะ กินข้าวกินน้ำแล้วมื้อนี้
ยัง7 โมงครึ่งกับ2โมง เขาเมื่อกินน้ำกันอยู่ศูนย์กินข้าวเที่ยงแล้วก็ออกมาพี่แล้วก็7 โมงครึ่ง
เมื่อศูนย์พุ่นบ่
แม่นว่าศูนย์
โอ
เขาเที่ยวเอา
้ ฮะ
บ่เมื่อนี่นำบ่
ไอ้ว่าสิเข้าอยู่ แต่ว่าเห็นพวกน้องอยู่นี่ก็ย่าแล้ว กินยังบ่ล่ะไอ้สิเรียก
ว่ามันมีห้านขายแล้ว
ฮะ เอาเพิ่นเก็บบ่แล้ว
แม่เพิ่นเก็บแล้วเพิ่นเก็บ
แล้วซะพี่น้องไป กลับเข้าเมื่อแล้วกลับออกมาอีกบ่
บ่เมื่ออื่นพุ่นแหละ
เอานึงเทื่อมันรถชนกันตอนดึกได้ซั่น
แม่ถ้ารถถ้ามีอุบัติเหตุกลางคืนกลับมาเขาอาศัยช่วงเขาเลิกเวียกคือ7 โมงเขาเลิกเวียก4 โมงนักเรียนเลิกโรงเรียนแล้วก็5 โมงเลิกเวียก6 โมงเลิกเวียก7 โมง ไปเขาโอเขาจะ7 โมง
อ๋อ
รถบางแล้วเขาก็เข้า
แต่มันชุลมุนติ
แม่น
ช่วงชุลมุน
เพราะว่าเขาออกมาบ่ทันส่วนหลายเขามาทันทีนะ
พี่น้อง แม่นหั่นแหละเพื่อสิออกมาวิทย์ในเมืองแค่นั้นก็เรียบร้อยก่อน
เมื่อวานนี้ซุมเขาเมื่อตำกันอยู่วงเวียนไดโนเสาร์ซุมเขายังบ่ทัน เพิ่นเอาไปเองก่อน
ว่าสิลองอยู่กินนี่ ว่าสิลองเฮ็ดย่างล้มย่างหยังไว้นะสิออกมาอยู่บ่
กันเองกับเขาเห็นบีบแก้วคือเราเขาจะมาหันตัดผม
<laughs> ว่า
ก็เลยเดินเลยเนาะ
เห็นแต่รถคนไปอยู่ไสนี่วะ เพิ่นตั้งจุดเพราะว่า ช่วงสงกรานต์หรือว่าปีใหม่เนาะ อุบัติเหตุเกิดหลายพี่น้องเนาะแทบสิบ่ทันเลยแหละ แต่ บ่ท่วงบ่ทัน สามคนอยู่นี่ติ
สามคนถ้าพี่น่ะมีสี่คนแต่ผู้หนึ่งเมียบ่สบายแล้วเมื่ออาสาเขาใหม่ เขาเอาเขาใหม่สามคน อาศัยมาเนี่ยเมียบ่สบายแล้วเขาเมื่อก็เลยให้เป็นมา
โอเคโอเคพี่น้องเนาะ ไอ้เห็นอยู่ทางไอ้โยดเพิ่นมาลงมาแต่ซินู มันเป็นข้ามมุกบ่ ใช่แล้วเพิ่นทั้งสองคันแล้วบ่รถบ่นี่
ใช่ได้ทั้งสองคันเลย
ดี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  เนาะ
แล้วก็บ่สอเราแปลงมาสุดนี้ ค่อนข้างจะบ่สอว่าขึ้นเวียง ก็ได้ไปกลับได้
โอเคแต่ดีแหละดีแหละ
มันแล่นโดนเลยมันใน
สิได้ช่วยกัน บ่พอ
เมื่อก่อนค่ะก็ขึ้นเวียงเมื่อวัดประหัสเนาะแรงวัดประหัสรถปีดขึ้นรถเกิด
ไปเก็บอยู่พุ่นบ่
อยู่ไซบุรีเด้โตเหตุใหญ่ๆค่ะ
พี่น้องเนาะบ่พอก็บอกเลย เอารถนี่ได้มาเสริม
ติดไปเลนใส่เธอ
ไม่เพิ่งอะบางคนก็อยากให้ไปอะนะไปอยู่อย่าง อยู่เซโนเดี๋ยวสภาพของบ่มีรถมันก็บ่มีคนเลย
อันนี้ดิคันนี่
คันนี้ว่าลักแปดมันไกลมันบ่มีมันยากน้ำบอลอยู่เซโน
ตัวสภาพสิแลนออกมาเพิ่นเอาไปก่อนนะ
อยู่เซโนหาเหตุอยู่คูมืดแต่ว่ามันอันนั้นมันยากน้ำบอลอยู่กับรถ
เอาไปขอเพิ่นอยู่คือไอ้โยดก็มีอยู่ซั่น เพิ่นเจนยาให้แล้ว บางครับ
บ่เห็น
วางหันเราเว้าก็ไม่ว่ามีอยู่คนเจียวให้แต่ว่ายังบ่มีรถ
นี่ตะเพิ่นก็อยู่กำลังแปลงให้
น้องมีก็ได้อยู่วงเวียนน่ะได้วงเวียน ตลาดใกล้ตลาดแรงไปอยู่กลางวงเวียนเลย
กะวงเวียนมันก็ยังบ่ฮู้ว่ามันก็ต้องได้เช่ามันก็ต้องมีค่าใช้จ่าย
บ่เช่ามันเป็นของรัฐเด้ขอน้ำเพิ่นนั่นแหละ ขอน้ำเจ้าเมืองอยู่กลางวงเวียนเลยนะอยู่กลางมันเลยนะ
เขาจะมาตามบ่
บ่ตาม มันจะออกเหตุจะง่ายเด้จุดไปโลด พี่น้องเนาะ จะคนน่ะชาตอนนี้
ตอนนี้มี11คน
ปอหลาย
แต่9คนมา11คนตอนนี้
โอ้หลาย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  บ่ธรรมดาพี่น้องเนาะ
แต่ก็ยังมีครูไปโรงเรียนไปเวียกมารวมๆนะ11คนแต่ว่ามีไปเวียกแล้วก็ โรงเรียนนำ เพื่อนนี่ก็สิว่างแต่เสาร์อาทิตย์ กับนิวก็ว่างแต่เสาร์อาทิตย์ทางนิวคือสิเข้ามาตอนแรกมานอนศูนย์เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ก็พัก
น้องว่างตลอดเลย
เพราะว่าตลอด อันนี้ก็มานำเสาร์อาทิตย์ซื่อๆป่ะนี่ปกติสิ
<laughs> เฮียนคือกัน
บ่
เพราะว่า
อันนั้นสิอยู่ในเมืองเด้เพราะว่าเพิ่นข้ามมุกเด้
อืม
มันต้องใส่อะนะเพิ่นมีบัตร แต่ก็ต้องอยู่กับประโยชน์เพิ่น
อ้าวมื้อนี้เราไปบ่ได้ไปนำบ่ใช่
เมื่อนี้นิวอยู่เด้นิวมีบัตร
อืม
เปลี่ยนกันซับกันไปคันวันนิวอยากออกมาหลักแปดก็เปลี่ยนนี่อยู่หลักแปด เปลี่ยนเข้าไปในเมือง
เอ้าถ้าน้องคือบ่มีบัตรใช่บ่คือบ่เฮ็ดไว้
เฮามีแต่ว่าเฮาบ่กล้าข้ามไป
เอาเป็นหยัง
ขับเลนซ้าย
มันคนละเลนแล้วเฮาย้าน
เอ้ยมันสิเป็นนี่ช้าง
ยังย้านอยู่
พี่น้องเอ้ยแฮ่งขับสบายกว่าบ้านเฮาอีก มันบ่ซ้อกันรถไปเป็นระบบระเบียบ อืม นะ
เลยไปฮอดแต่หน้าด่าน
อืมโอเก่งพี่น้องเอ้ยเนาะ น้องอยู่มาจักปีได้
ถ้าอยู่ปีนี้ปีที่สาม
ปีสามแล้วเนาะ
ปีนี้ปีที่สามพร้อมกับศูนย์
อ่า พร้อมกับศูนย์เลย
อายุ
ศูนย์หากันตั้ง3 ปีบ่
แม่นปีนี้ของปีที่สามศูนย์
อืมพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็ได้รู้จักกันก็แต่หึงเติบเลยแหละปีปลายเกือบ2 ปีแล้วจังเนาะได้รู้จักกันตั้งแต่ พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยตั้งแต่รถเรามีรถคันเดียวนี่แล้วเราก็ รวบรวมเงินซื้อให้เรา คันสีดำนั่น อันนี้อัน กู้ภัยนี่ของไอ้โยชน์ตั้งขึ้นมาเองเลยหรือว่าแยกออกมาจาก อันนี้ป่ะ
ตั้งขึ้นมาเอง มันเป็นหน่วยเดียวกันกับตัวอยู่ในเมืองค่ะพอได้เขาออกมาแยกอยู่
อ๋อ โมเมนต์ความหมายว่านี่แหละก็อยู่จากอันเพราะว่าจะว่าแยกออกมาเป็นสาขาเนี่ยอันนี้ไอโยชน์อันนี้ผู้เดียวเลยป่ะ
ผู้เดียวผู้เดียวคือเก่า
อื ม เพราะมันมีหลายอยู่พี่น้องกู้ภัยของ ทั้งบ้านชอกผู้ใหญ่ของย่าเล่ป่ะ
เป็นมูลนิธิช่วยเหลือผู้ทุกข์ยาก
อืมอืม
เพิ่นเฮ็ดเป็นมูลนิธิ
อืม อันนี้กู้ภัยโดยตรงเลยเนาะ เอาพี่น้องเอ๋ยก็ ซอยได้หลายชีวิตจะได้ที่ว่าเพิ่น ตั้งมานี่ก็จัก จดไว้อยู่ว่าจักคน
ถ้าผมปีกายนี้ประมาณ100ปลายศพ
อื
เหตุก็ 600
มบ่เว้าเรื่องศพนะ เว้าเรื่องตัวรอดชีวิตนะช่วยนั่นนะ
มันก็ประมาณ600ปลาย700 ต่อปี
อ๋อ600-700ชีวิต
ปีหนึ่งมีแต่300 365มื้อ
ตอนนี้ 600-700ประมา
กลายครึ่ง จะลงครึ่ง
ณมื้อหนึ่งต่อสองสามคนนะเนาะอ๋อ
แม่น
ก็นั่นแหละ
บางมื้อก็3-4เหตุช่วงนี้มาเดือนนี้แหละเหตุหลายหาก็วันที่ 4ที่5นี่ก็เหตุบักหลาย
อ๋อ พี่น้องเลย เอาบ่เตียงตั้งชื่อให้ ทีมงานกระเปียกคุย
<laughs>
ข้าวเปียก
ไปเหตุเธอใดก็ถิ่มข้าวเปียก
ครับ โอ้ยกำลังสิกินข้าวเปียกอยู่กำลังสิกินเฟอบางเทื่อพี่น้องเลยโทรเรียกมาไปเลยนะทิมเลย
โอเคไม่ได้มีแต่หั่นกับเปียกครับเปิดได้ทีสักโมง
อื
ไม่ได้กินแต่กับเปียก
ม
สไลด์ได้กินแต่ข้าวเปียกมาทานแต่ข้าวเปียก
ก็เลยคุยตลอดบัดนี้ เออ
เจ้าของห้างเพิ่นก็ใจดีใส่ถุงให้
เอาใส่ถุงเลยเพราะดูดกันไปในรถเลยป่ะ
บ่
เป็นใคร
แล้วเวียกหมดแล้วเมื่อหากินอยู่ศูนย์
เออ พี่น้องเอ้ย อันนั้นดิอันโตอันโลงศพอันยังเฮ็ดคือเก่าอยู่บ่ตอนนี้
อ่ะก็ยังเฮ็ดตอนนี้กำลังเฮ็ดแบบเพิ่นกำลังขึ้นแบบก็ยังอันนั้นมาไกลอิงใส่คนเฮามันยังบ่พร้อมแล้วก็
อื
ยังบ่มีเวลาคันว่าพร้อมกับคนหาพร้อมแต่ว่าเวลานี่ก็มันสิบ่พอคือสมมุติเราแยกมานี่ก็คนเฮาก็เสียไปแล้วก็
ม
มันหยุดบ่ได้เมื่อวานนี่ก็เก็บศพแล้วก็หมดมื้อไปซื่อๆแต่ละมื้อมันมีเหตุมาขัดตลอดหั้นนะ
อ
คันว่าตั้งใจืสิเฮ็ดคักๆคันว่ามาเหตุตัดไปชั่วโมงสองชั่วโมงมาก็เมื่อย
ม อืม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 
มันก็ต้องได้พักมันก็ต้องหามื้อดีๆเลย
โอเคโอเคเพราะว่าทั้งอ้ายก็ เข้าไปตะกี้ก็บ่ได้ไปเบิ่งนี่เลยเนาะเพราะว่ามันบ่รู้ว่ามันเป็นจังไดพี่น้องเอ้ยพอดีบ่เตียงเข้าไปถ่ายตะกี้เนาะทั้งอ้ายโยดเพิ่นจะเฮ็ด โลงศพไว้ให้กับคนทุกข์ยากนะเนาะ ให้ฟรี เพิ่นที่เฮ็ดไว้แต่วันนี้ก็ ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเห็นก็เพิ่นให้ความสนใจเนาะอยากช่วย สนับสนุนว่าซั่นพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ ถือว่ามีความคืบหน้าไปหลายเติบอยู่ เนาะ แต่เฮาก็บ่ได้เข้าไปมันค่ำแล้วพอดี เจอน้องเพิ่นอยู่นี่เลยก็เลยอันน่ะมาคุยกันอยู่นี่พี่น้องเอ้ยครับ สิมอบเงินให้น้องเพิ่นพอดีทางแม่เพิ่นฝากเงินมาให้100 100 ดอลหั้นน่ะก็เลยทนายสิมอบให้ทางน้องเด้อฝากไปให้ไอ้โยดแน่
ได้
พี่น้องนี่เนาะ เพราะว่าบ่เตียงก็จะบ่ได้เข้าทางใน เพราะว่ามาเจอน้องเพิ่นอยู่นี่ก็ มอบให้เพิ่นอยู่นี่เลยพี่น้องเนาะอยู่นี่จักมื้อเนาะ
เข้ามาอยู่นี่ได้อาทิตย์หนึ่งเลย
จะอยู่ฮอดมื้อใดคิดว่า
อยู่ไปตลอด
อยู่ตลอดเลยบ่บัดนี้
แม่นอยู่ตลอดอยู่ประจำตลอดเลยจนกว่ามีการเปลี่ยนแปลงอีกเทื่อหน้า
เออ อ๋อ
จนกว่ามีการเปลี่ยนแปลง
โอเคโอเคโอเคมันก็สิไวขึ้นเนาะ
แม่นมันสิไวขึ้นเพราะว่าเส้นนี้มันออกมาบ่ทันคันอุบัติเหตุมันหนัก
เพราะว่าแล้ว ระหว่างช่วงนี่พี่น้องเอ้ยช่วง ลักเป็ดหาอันน่ะตลาดโลกนี่มันสิแบบรถมันชนกันแฮงแล้วอุบัติเหตุเกิดขึ้นเรื่อยนะไปหาทางเวบรรทัดทาง ช่วงนี้แหละ แล้วเพื่อสิมาแต่พุ่นเพื่อสิรถติดรถหยังอีกมันก็ช้าไปอีก
ตำคู่มื้อเลย
เพราะว่าอยู่นี่ต่ำแล้ว
ตอนเช้า
ต่ำคู่มือเลย
เกือบว่าคู่มื้อบางเทื่อมื้อหนึ่งสองเทื่อ
อ๋อ อ๋อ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 
ต่ำนี่ตอนนี้หนัก
แต่ แต่ว่าเขาแจ้งว่าเราแล่นออกมาบ่ทันแต่ว่าตอนเช้าอะค่ะ แต่พอรู้ฟ้าวไปเวียก บัดทางนั้นมันมีโอแจ้งกาแจ้งก็ฟ้าวเมือ
อ
กาไปเช้าก็ฟ้าวค่ะนะมันสิตามกัน
ื ม เขามีแบบว่านี่หนึ่งอยู่ชิโน่หนึ่งยังจังสิโอเคเนาะ
แม่น
เดี๋ยวไอ้ถึงเลขกันซื้อรถอีกคันหนึ่ง
ถึงไว
มาตั้งอยู่ชิโน่อีกศูนย์หนึ่ง
เลขว่าซื้อยังถึกเลข
บายชื่ออะไรไปว่าประมาทกัน ซื้ออยู่แต่บ่ถึก มันปีหนึ่งชื่อเท่านึงแหละ พี่น้องเอ้ยนะ อ่ะอาชานี่ก็มีน้อง
ๆตาย
ตายแล้วก็น้องฟ้าแล้วก็น้อง
ใส่ใจ
ใส่ใจ
สายใจ โอ้กับพัง บดีเนี่ยมันลายใจ
ผู้บ่าวเซโปน
บ่าวเซโปนมานี่นะบ่าวเซโปนพี่น้องเลย อยู่บ้านไหนก็
อยู่ซุ่มตะโพ
บ่เตียงขึ้นไปดูอยู่ใส่เซโปนพี่น้อง แต่ว่าคือคนลูกครึ่งลูกหยังเนาะน้องเนาะ บ่ พ่อเป็นคนลาวบ่
คนลาวนี่แหละ
เมได้ฮะ
คนลาวเลยแหละ
เนาะแต่ว่าน่ะแบบคือคนต่างประเทศนะ
หน้าออกเป็นแขกๆเลย
แม่แขกเนาะคือคนอินเดียนะ โด่งๆคือว่าได้ยินข่าวว่า เก่งภาษาเวียดพอได้บ่
บ่เป็นปานใด
บ่เก่งปานใด
เลย
แต่เว้าได้เห็นบ่
พอได้ลมอยู่
โอ้ พี่น้อง ตอนนี้เฮียนอยู่หรือว่าจังใด
เรียนอยู่
ฮอดไสตอน
ม.4
ม.4
เลย
ใครชาวว่าบางหันก็ว่าเป็นครูสอนนี่บ่ เป็น
ก็เพิ่นนี่แหละ
ก็ บางมื้อก็สอนสอนนั่นนอกระบบ
สอนหยัง
สอนภาษานอกระบบ
สอนภาษาอังกฤษนี้
บ่ภาษาเวียด
ภาษาเวียดโอ้สอนนอกระบบ
แม่น แบบไผสนใจหั้นน่ะเลิกเรียนแล้วไผสนใจเรียนก็เรียนแม่น
ยังบ่ได้เป็นทางการ อ๋อสอนไอ้ก็ใช่ แดบดำนี่ไปว่ายังแดบดำ ฮะ
งามหลาย
งามลาย บ่ได้อยืดสเนาะ บ่เตียงก็ว่าจำได้แต่เด็กๆน้อยๆแหละพี่น้อง สมมุติว่า ไป
ไปดี
ดี เมื่อ
เว้
เวอ๋อเวเห็นบ่เมื่อเห็นเนาะ
เออ
มานี่มานี่เลยค่ะ
เคยได้
เตยได้โอ้ กินข้าวนี่
อันเกิม
ทำเกิมเนาะ แดบดำนี่งามไร เจ้าขี้ได้ไรเลย
เศร้าล้ำ
เศร้าลำ โอ้ พี่น้องเลย รถดีมาเรื่อยมาได้รถ
แซ่
เซ อ๋อ แสดงว่าได้ลายอยู่เนาะได้ลายทุกจนรับสอนได้สอนคนได้เนี่ยก็ธรรมดาแหละ จำไว้เด้อแดบดำ ที่ว่าผู้สาวงามผู้สาวนี่งามนี่แดบดำภาษาเวียด ภาษาลาวเทิงเด้น้องอยู่เชโปนต้องฮู้
สกิล
นี่ยังวะ เปิดเพียงก็ไปดูอยู่นะพี่น้องแต่ว่าลืมแหละ อ๋อ
ออเดอร์บ่
อ๋อออเดอร์นี่ประมาณนี้เดี๋ยวออเดอร์ออเดอร์ ออเดอร์ออเดอร์ โอเค กินข้าวจะด้วย ได้เด็กๆน้อยๆเนาะ เอาเดี๋ยว
เอาภาษามาแต่ละบ้าน <laughs> เอาภาษามาแต่ละบ้าน ไปบ้านนี้ก็ได้ภาษา
แม่นบัดอ้ายลงใต้พุ่นเสกองบัดต่างได้บัดนี้
ต่าง
แม่นจะเด็บมันกินข้าวจะเด็บ อันนี้จะโดยโอ้ พี่น้องเนาะ ยังสิลงอีกอยู่ พี่น้องเอ้ยสิไป 2-3 มื้อนี่แหละ เคยไปฮอดอยู่บ่
ไป
เซกอง
เซกอง
แม่น
บ้านหลังเคยไป
เลยสารวันไปพุ่นนะไกล
อ๋อเขาเคยไป ปากซองเด่นหนาว สารวัน
ปากช่องเดนนาวกับบ้านน้องมี่
เขาเข้าไปตอนนั้นถ้าจับเขาเกือบเขาสอง
น่า <laughs> เจอคือกันบ่
ญาติแทง
ไปฉันพี่น้องเอ้ยจังว่ากันยันรบกวนน้องเพิ่น อ่ะ 7 โมงปลายแล้วบ่
7 โมง
นับเบิ่งดู
เท่าไหร่
ล้านอันละ2 ล้านเอ็ดร้อยหนึ่ง 2,100,000
7 8 9 10
โอเค ครบเนาะนะ ฝากน้องอวยพรขอบมุกขอบใจเพิ่นแน่ผู้ใหญ่เพิ่นอ่ะจับจับเลย
สื่อออก
แม่เออินทประดิษฐ์แม่เอสิก็ได้โดย ว่ารถใส่มือก็ได้ได้ยินอยู่
ขอบอันนี้ น้องเองตั้งหน้าทางหน่วยงานกู้ภัยพรหมเทพมูลนิธิพรหมเทพสวรรณเขต ขอขอบใจมาทางแม่เอผู้ ที่อุปถัมภ์ ช่วยเหลือทางกู้ภัยของพวกเฮาขอบใจแม่เอหลายๆเด้อขอให้แม่เอสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อ ประสบผลสำเร็จในหน้าที่เวียกงานขอให้แม่เอมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรงอยู่น้ำลูกน้ำหลานไปโดนๆขอบใจหลาย
มาไออยากฟังหน่อยหนึง อวยพรเป็นภาษาเวียด ให้ไอ้ฟังนี่
บ่เคยอวยพรชาวเวียดเทื่อ
ฮะ เอาขอบมุกขอบใจที่ได้บ่ให้อยู่ดีมีเฮงบ่ได้บ่
บ่ได้
เอาภาษาลาวก็ได้ไอ้อยากฟังน้องอวยพรให้มีเพิ่นในบาทหนึงเด้อ อ่ะ
ขอบใจหลายเด้อแม่เด้อสุขภาพแข็งแรงขอบใจหลาย
โอ้ยคือสั่นแท้ อยากฟังภาษาเวียดจังหน่อยก็บ่ได้ ไปเดี๋ยวพี่น้องไอ้บ่เตียงก็สิเดินทาง กลับก่อนบัดนี้ อันนี้อ้ายสิเอาเงินให้ ອັນໃຫ້ສ່ວນໂຕນ້ອງເດີ້ ໄວ້ເຕີມບັດໂທລະສັບອີ່ຫຍັງກໍແລ້ວແຕ່ ເນາະ ຊຸກຍູ້ເດີ້ນ້ອງເດີ້ ໃຫ້ກຳລັງໃຈຄົນລະ 100,000 ກີບ 100,000 ກີບ.
ຊິກັບເມືອເຊໂນບໍ່ ຫຼືວ່າຊິເຂົ້າເມືອງ?
ອ້າຍຊິໄປຊື້ແນວກິນຈັກເລັກຈັກໜ້ອຍກໍເມືອແລ້ວ.
ເພາະມາຊື້ຂອງກິນຢູ່ສວນ.
ບໍ່ ຕັ້ງໃຈຈະເອົາເງິນມາໃຫ້ນີ້ແຫຼະ ເພາະວ່າໄດ້ຄຸຍກັບອ້າຍໂຍດແລ້ວຕອນເວັນນີ້ ວ່າຊິຕັ້ງໃຈວ່າຊິໄປຫາຢູ່ສູນພຸ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າມາເຈີນ້ອງຢູ່ນີ້ກໍມອບໄປນີ້ເລີຍກໍໄດ້ເນາະ. ໄປຊັ້ນ ອ້າຍໄປກ່ອນເດີ້ບັດນີ້ເດີ້ ເດີນ
ຂອບໃຈຫຼາຍ
ໂດຍ ສູ້ໆນ້ອງ ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ຂອບໃຈເດີ້ອ້າຍເມກ.
ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖືກ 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 ຖືກເດີ້ນ້ອງເດີ້ ເຈີກັນໃໝ່ ໂດຍ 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 ສູ້ໆ ສູ້ໆ <laughs> ໂດຍ. ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວຕຽງກໍຂໍໂຕເດີນທາງກ່ອນເນາະ ໄປຊື້ແນວກິນແນວຢາກ ແລ້ວກໍເມືອແລ້ວບາດນີ້. ຂອບມຸກຂອບໃຈ ຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ທາງແມ່ເອ ອິນທະປະດິດເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຝາກເງິນມາໃຫ້ 100 ດອນ ຫຼືວ່າ 1 ລ້ານ ບໍ່ແມ່ນ 2,100,000 ກີບ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມອບໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນໄປໄວ້ຊື້ອຸປະກອນກ່ຽວກັບເຮັດໂລງສົບ ໄວ້ອັນນ່າ ໃຫ້ຄົນທຸກຍາກ ໃຫ້ຟຣີວ່າຊັ້ນເນາະ. ທາງອ້າຍເພິ່ນມີໂຄງການເຮັດຢູ່ຕອນນີ້ ແມ່ເພິ່ນເຫັນກໍເລີຍຢາກຊ່ອຍເນາະ. ຂອບມຸກຂອບໃຈ ຂອບບຸນຂອບຄຸນແມ່ຫຼາຍໆເດີ້ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ ໃຫ້ໂຊກໃຫ້ໝານ ຢູ່ດີມີແຮງເນາະ ລ່ຳລວຍບໍ່ໃຫ້ຊວຍຈັກເທື່ອ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປ ສຳລັບຄລິບນີ້ ບ່າວຕຽງຂໍຕົວເດີນທາງກ່ອນ ຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະບາຍດີເດີ້ ໄປ.